สวัสดีครับผมเกรทตี้ มีโชว์วันนี้ผมจะมารีวิวร้านนี้นะครับ
ร้านอะไรครับ
ร้านข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ
หนึ่งฟองเท่าไหร่ครับ
หนึ่งฟองยี่สิบสองฟองยี่สิบห้าไข่เจียวพี่หัวละพายี่สิบห้าไข่เจียวหมูสับสามสิบไข่เจียวแหนมสามสิบห้าข้าวเหนียวไก่ทอดยี่สิบห้าครับ
อ่าร้านอยู่บริเวณไหนครับ
ร้านอยู่บริเวณซอยรามคำแหงสามสิบเก้านะครับหน้าเซเว่น
อยู่บริเวณหน้าเซเว่นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ อ่าสวัสดีครับแม่ค้าครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแม่ค้านอกจากขายไข่เจียวแล้วขายอะไรบ้างครับ
ไข่ทอดอะค่ะ ไข่ทอดชุดละยี่สิบห้าบาทค่ะ
ไข่ทอดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วค่ะมีข้าวเหนียว มีไก่ทอด
อ๋อชุดชุดหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
จ้า
ชุดเท่าไหร่นะครับ
ชุดละยี่สิบห้าบาทจ้ะ
อ่าข้างในนี่เป็นอะไรครับ
อันนี้จะเป็นเครื่อง ผักแล้วก็มีปูอัด
อ๋อเป็นเครื่อง มีมีพริกพริกสดใช่ไหมครับ
มีพริก มีต้นหอม อ่า แล้วมีชะอม มีแครอท แล้วมีไส้กรอก มีปูอัด มีโหระพาค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
และและมีแหนมไหมครับ
มีค่ะ มีแหนม มีแหนมให้ ด้วย แล้วก็มีหมูสับ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเราเราขออุดหนุนนะครับ
ค่ะ
ไข่เจียวแหนมนะครับไข่เจียวแหนมครับ
ไข่เจียวแหนมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะ ไข่ไข่ไข่ ไข่เจียวแหนมจะมีไข่สองฟอง
ไข่สองฟองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแหนม แหนมหนึ่งค่ะ
พวกวัตถุดิบเอ่อรับมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ อ่า
ตลาดอะไรครับ
ตลาดบางกะปิอะค่ะ
ตลาดบางกะปิครับ
จ้า อันนี้เราก็จะใส่เครื่อง
ใส่เครื่องนะครับ
เอาพริกด้วยไหมคะ
พริกครับ
พริก ผักใส่ได้ทุกอย่างนะคะ
ใส่ได้ทุกอย่างเลยครับ
ใช่ค่ะ เอาพริกเยอะไหมคะ
ครับไม่เยอะครับ
เอาประมาณนี้เนาะ เอา ก็จะมีปูอัดใส่ คือแหนมจะเอาปูอัดก็ได้นะคะ เอาไหมคะ
ปูอัดไม่เอาก็ได้ครับ
ค่ะ มีแครอทเนาะ
ครับ
แล้วก็ไส้กรอกเอาด้วยไหมคะ
ครับเอาด้วยครับ
ค่ะ ไส้กรอก แล้วก็จะมีโหระพาใส่หอม จ้ะ จะมีใส่รสดีนิดนึง ก็จะมีซอส ค่ะ แล้วก็ ลงมือทอดเลย
อ่าคราวนี้ไปดูที่ทอดนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อไข่เจียวหอมน่าทานนะครับ
ค่ะ
ขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ขาย ขายอ่าเว้นแต่วันจันทร์นะคะวันจันทร์จะหยุดวัน
หยุดวันจันทร์นะครับ
ใช่ค่ะมาวันจันทร์
เว้นวันจันทร์ขายทุกวัน เริ่มกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็สิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ยค่ะถึงสองทุ่ม
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะครับ
สองทุ่มค่ะ
อยู่บริเวณหน้าเซเว่น ปากซอยรามคำแหงสามสิบเก้านะครับ
ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงข้ามนี่ครับ ตรงข้ามโรงเรียนเทพลีลานะครับ ต้นซอยเลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีร้านขายลูกชิ้น ขายมะม่วง ขายส้มตำด้วยนะครับ
อันนี้ก็เสร็จแล้ว จะราดซอสก็ได้นะคะ ไม่ราดก็ไม่ ไม่เป็นไรราดซอสด้วยไหมคะ
ราดซอสเลยครับ
ค่ะ ซอสพริกนะคะ
ซอสพริกครับ
เอามะเขือเทศได้ไหมคะ
เอาซอสพริกอย่างเดียวครับ
อ๋อค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้ว
ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
พอได้อะค่ะ
พอได้นะครับ
จ้าพอได้
อ่าคนขายชื่อเจ๊อะไรครับ
เจ๊ปูค่ะ
อะไรนะครับ
เจ๊ปูค่ะ
เจ๊ปูนะครับ
จ้า นี่ก็ สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทนะครับ เกตตี้จ่ายตังค์เจ๊ปูเขาครับ
จ้า ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ
คราวนี้ให้นำบัตรเจ๊เขาครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีไซด์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับ
ครับโอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
จ้า
ขายดีๆรวยเฮงนะครับ
ค่ะสาธุ
โอเคนะครับลาไปแล้วครับร้านไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ ปากซอยรามสามเก้าครับ อ่าเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาไก่ไปกินด้วย เอาไก่ไปกินด้วยค่ะ
เจ๊เจ๊เขาให้ไก่ฟรีนะครับขอบคุณนะครับ
ให้ไก่ฟรีด้วยนะคะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ลา